งานนี้จะมีดราม่าอีกหรือไม่หลังจากวิกกี้ภรรยาเวียร์ ศุกลวัฒน์เขียนแคปชั่นแบบนี้ค่ะควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เรียบร้อยค่ะเมื่อ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาคู่ของเวียร์และวิกกี้บรรยากาศภายในงานเนี่ยก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะมีเพื่อนๆพี่น้องที่สนิทไปร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายต้องบอกว่าหลังแต่งงานกันไปความหวานฉ่ำเนี่ยก็ต้องยอมเลยแล้วค่ะสำหรับน้ำตาลยังต้องเรียกพี่เลยล่าสุดอินสตาแกรมวิกกี้เองออกมาโพสต์ภาพตัวเองค่ะพร้อมแคปชั่นว่าขอให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดรอพบกับ Weircation EP ล่าสุดกันนะคะปิดเทอมนี้แม่แหม่มพาพวกเราไปเที่ยวหัวหินไปกินจุ้งโลบัสเตอร์วิกกี้พับนกให้พี่เวียอยากให้ถึง 300,000 sub ในช่อง YouTube ไวๆข้างในมีเขียนความลับรอให้เปิดอ่านพร้อมกันซึ่งในข้อความเห็นว่าสาววิกกี้เองนั้นเขียนคำว่านะคะเป็นนักค่ะหลังจากนั้นเองโพสต์ข้อความก็มีแฟนคลับนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นดราม่าเรื่องการเขียนผิดกันอย่างมากมายเลยทีเดียวละค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ